สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภุสุคนนะครับ มื้อนี้พาลุงกับป้ากับแม่ครับ มาบริจาคร่างกายอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ มาทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ครับ ครั้งสุดท้ายคือ หลังจากการเสียชีวิตแล้วนะครับ ก็คือจะอุทิศร่างกายให้กับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นอาจารย์ใหญ่ได้ศึกษานะครับทางกับผมมาในมื้อนี้ก็คือ พาเพิ่นมานะครับ ก็เลยเห็น เห็นตัวนี้นะครับ ก็เลยอยากมาถ่าย ให้ทางพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับครับ ของจริงนะครับ ของจริงเป็นโครงกระดูกเล็กน้อยนะครับ ของจริงชิ้นส่วนต่างๆนะครับ นี่ครับ กระดูก ทุกอย่างอันนี้เป็นของจริงหมดเลยนะครับ นี่ครับ หัวกะโหลก เราจะพามาเบิ่ง การดอง ดองเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ ของจริงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นดองเล็กน้อยไว้ในโหลนะครับซุ้มที่ เขาเจ้าบริจาคมานะครับ นี่ครับ มีทุกไส้ทุกขนาด นะครับเล็กน้อยครับ นี่ครับ นี่คือเป็นร่างเล็กน้อยนะครับ ที่เพิ่นบริจาคมาเพื่อ เอามาดองไว้เพื่อทำการศึกษานะครับนี่ครับ หลังจากร่างกายหรือว่าสังขารคนนะครับ ที่เสียไปแล้วการบริจาคคือเขาจะมาศึกษา ผมผ่านมาพอดีนะครับ ภาพอันป้ากับแม่บริจาคก็เลย ไก่มาเห็นก็เลยถ่ายไปให้ พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ตัวนี้คือ ของจริงครับ นี่ครับ ตัวนี้คือเป็นสถานที่บริจาคร่างกายนะครับ หลังจากที่เขาตายแล้วทางอัน โรงพยาบาลเพิ่นจะ ไปเอาศพเฮานะครับ มาเป็นอาจารย์ใหญ่มาให้ นักเรียนแพทย์นะครับได้พาพิสูจน์ได้ศึกษานะครับ นี่ครับทาง ผมในมื้อนี้เห็นเล็กน้อยนะครับ ก็เลย อัปเดตก็เลยถ่ายมาให้ พี่น้องเขาชมนะครับ ทุกอย่างนี่เป็นของจริงเบิดนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวจังไหนทางบอตอมนะครับก็ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลานะครับ สวัสดีครับ